สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านน้อยๆของน้องดาวตามเคย เข้ามาแล้วก็ มีเพลงต้อนรับ ขับสู้กันอย่างนี้แหละครับมีแต่ความสนุกสนาน บ้านผมกันเอง เพลงนี้ ชื่อเพลงว่า นักร้องปีหกหก มาฟังกันเลยครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เก่งเก่งเก่งมีแต่ผู้เก่งๆนักเพลงนักรำ คุณเองก็ต้องตามให้ทันนักร้องใหม่ทั้งนั้นเสียงดีมีหลาย นักร้องมามืดมาแรงผมไม่กล้าคิดแข่ง พลังเสียงกว้างไกล แต่ละคนเรียกว่าคืนลูกใหม่ ก็ต้องขออภัย นักร้องในตำนานดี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  มามีผล งานมาเปิดตำนานละทางด้านเสียงเพลง บางคนก็แต่งเองร้องเองละสนุกกับเพลงที่ตัวเองแต่งมา อย่างเช่นนักร้องคนนี้ไม่มีดนตรีก็ยังโชว์ลีลา ดาวสตูดิโอเด้อครับลุงป้า ดาวสตูดิโอเด้อครับลุงป้าปีหกหกนี่นะ ออกมาโชว์ผล งานดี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  แต่งเอง ร้องเองและประพันธ์บทเพลงตามกาลเวลา แค่เห็นละอะไรผ่านหน้าก็หยิบปากกาแต่งออกมาเป็น เพลง มีชื่ออยู่ในวงการคนหัวละล้านแต่ผลงานมากมาย หรือจะเรียกว่า นักเพลงยุคใหม่ ปีหกหกก็ได้ เขาเกิดในวงการดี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  ตอนสอง มามีผล งานมาเปิดตำนานละทางด้านเสียงเพลง บางคนก็แต่งเองร้องเองละสนุกกับเพลงที่ตัวเองแต่งมา อย่างเช่นละนักร้องคนนี้ไม่มีดนตรีก็ยังโชว์ลีลา ดาวสตูดิโอเด้อครับลุงป้า ดาวสตูดิโอเด้อครับลุงป้าปีหกหกนี่นะ ออกมาโชว์ผล งาน แต่งเองร้องเองประพันธ์บทเพลงไปตามกาลเวลา แค่เห็นละอะไรผ่านหน้าก็หยิบปากกาแต่งออกมาเป็นเพลง มีชื่ออยู่ในวงการคนหัวละล้านแต่ผลงานมากมาย หรือจะเรียกว่านักเพลงยุคใหม่ปีหกหกก็ได้ เขาเกิดในวงการ ครับก็จบไป สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคน ผู้ที่เข้ามารับชมให้น้องดาวน้องใหม่ในวงการ ก็หวังว่าจะถูกใจพี่ๆสักเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับเพลง ไม่รู้จะแต่งไปทางไหนปากกาเนี่ย แกว่งไป โดนชื่อคนอื่นก็ ต้องไปขออนุญาตเขาก่อนก่อนออกอากาศ ยาก ผมก็เลย ประมาณนี้แหละครับยัง เข้าไม่ถึง ขอเวลาอีกหน่อย จะแต่งออกมาให้ มันปานกลาง แต่ตอนนี้ ระบบ ส่วนตัวอยู่ประมาณเนื้อเพลงของผม ก็ต้องขออภัย เดี๋ยวยังไงก็ติ ผมไว้หน่อยก็ได้นะครับผู้ที่เข้ามารับชม เอ่อติติหน่อยก็ได้ถ้า มันยังไงก็ เออ ติติงกันหน่อยน้องน้องดาวไม่โกรธหรอกครับ ชอบ คำติติงนี่ผมถือเป็นคำชมหมดเลย ถ้ามาช่องผมเม้นไว้หน่อย จัดรายการ ไม่คึกคืนหรือยังไงก็บอกผมจะได้พยายามปรับปรุงกระฉับกระเฉงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง ให้มันทันใจพี่ๆแม่ๆก็ ฝาก หน่อยนะครับ พี่ๆผู้ที่อยู่แดนไกลพี่สาว อยู่ที่มีอยู่หลายๆช่องที่ น้องดาวไปปรากฏก็ ยังไงก็น้องดาวก็ประมาณนี้แหละครับหน้าตา รูปไม่หล่อครับรูปไม่หล่อ แต่ตอนหนุ่มๆก็ พอดูได้อยู่ แต่แต่ตอนนี้ก็มันก็ไปเยอะแล้วแหละ ก็ น่าจะ ได้เวลาแล้วลงคลิปแล้วแหละ พี่น้อง มีอะไรก็ฝากไว้นะครับ ใต้คลิปของผมนะครับผม ผู้ที่เข้ามาใหม่ก็ ฝากกดติดตามให้ผมหน่อย มืออันสวยๆของท่าน จิ้มลงไปให้น้องดาวสักหน่อย เพราะได้เป็นกำลังใจ เพราะได้เปิดการมองเห็นกับเขา โด่งดังขึ้นมาเมื่อไหร่ได้เป็น นักร้องชื่อดัง สม ความปรารถนาก็ไม่ลืมพี่ๆหรอกครับ ครับ ขออนุญาตลงคลิปนะครับผม ครับ ครับผม